โอ้โห ขาดตัวหนึ่ง เข้าเหอะ โอ้โห เข้าเหอะ โอ้โห เค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับไซโกฟรีสปินอีกเช่นเคย วันนี้นะคะไซโกก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของ PG นะ เกมใหม่ล่าสุดนะคะแต่ยังไม่ได้เข้า ซับไทยนั่นเองเนาะก็อยู่ในโหมด demo อยู่วันนี้ก็จะมารีวิวเกมในโหมด demo ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ขอย้ำนะคะคือเป็นเกมทดลองนะคะ ยังไม่ได้เข้าซับไทยนะ ยังไม่ได้เข้าเงินจริงนะคะ ถ้าเข้าเงินจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูแล้วกัน ก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อนนะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของไซโกที่จะรีวิวให้ดู ใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะรอเล่นเกมนี้นะก็มาสมัครไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะขอย้ำนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ ก็ แนะนำนะคะไม่ควรดูเลยว่าได้นะ ก็คือห้ามไปลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะเพื่อนนะ ได้แต่เสียไม่ซีเรียสเลยนะเพื่อนนะขอแค่มารีวิวให้ดู โอเคนะเพื่อนนะเราก็อยู่ที่หน้าเกมนานพอสมควรนะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปข้างในเลยดีกว่ามา โอ้โห bet ขั้นต่ำเข้ามาข้างในปุ๊บ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.0 0.20 สตางค์นะถึง 20 บาทนะคะ คือมันทดลองนะคะ เกมนี้น่าจะไม่ซื้อฟรีเกมมั้งเพื่อนๆนะ มาลองดูนะคะ มาดูที่ 3 ขีดนะเพื่อดูแบบฟอร์มการจ่ายเงินจะมีสัญลักษณ์ scatter แล้วก็ เหมือนคล้ายๆกระบองของเจ้าลิงอ่ะ นะคะ ก็คล้ายๆเหมือนว่าจะเพิ่มแถวนะหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ตามภาพเลยนะเพื่อนนะ scatter 3ตัวนะ เข้าฟรีเกมลายเดิมพันจากซ้ายไปขวานะเพื่อนนะ มา โอ้โห ดอกแรก โอ้โห ได้ Q มา ยังไง โอ้โห ได้ J นะเพื่อนนะ โอ้โห คือมันก็เล่นง่ายอยู่นะเพื่อนนะ มันก็เล่นง่ายอยู่นะ มันก็พอได้อยู่ พอได้อยู่เพื่อน ก็ แบบชิลๆง่ายๆ เกมลิง Monkey King นะ โอ้ย scatter มา2ตัวแล้วนะเพื่อนนะ จะเข้าหรือเปล่า โอ้โห เสียดาย 10 free game นะ น่าจะได้ถ้าเราเข้า free spin นะคะเราก็จะได้10 free spin หรือ8อ่ะ น่าจะ8นะ มา อันนี้คือมารีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ คือมาลองเล่นทดลองให้ดูเฉยๆนะคะ ถ้าเข้าเงินจริงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบเนาะ โอ้โห ไม่เข้าเลยเพื่อนเอ้ย โอ้โห ดอกนี้ เต็มแผงอะโอ้โห สุดๆ โอ้โห เพื่อน ถ้า bet สูงนิดนึงคงจะหนุกนะ อันนี้ bet ขั้นต่ำ20ไง เฮ้ย วาย โอ้โห สุดๆเลยเพื่อนเอ้ย มา โอ้โห มาดิ สวย โอ้โห เจมาเพิ่มด้วย สวย โอ้โห เสียดายนะตัวนี้ ลูกพีชเปล่าเพื่อน ได้กระบองแบบเรื่อยๆอะกระบองอะ กระบองของเจ้า ลิงนะนะ ยังเงียบอยู่ ก็อย่าลืมนะพนะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยแล้วกัน นะคะ อุ๊ย scatter เข้าเปล่า เข้าเปล่า โอ้โห เอาดิ โอ้โห เอาดิ โอ้โห โอ้โห เอาดิ โอ้โห เอาดิ โอ้โห เอาดิ เรื่อยๆอ่ะ โอ้โห เพื่อน ได้มา231 บาทนะ โอ้โห เอาเรื่องอยู่ มันก็แตกเรื่อยๆอยู่ นะ โอ้โห ได้10มา ยังไง เอาเรื่อง ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้เคมา สวย 10 มา โห ยังแตกเรื่อยๆ โอ้โห 101 บาท อ่ะ ได้ A นะ มันถามว่าแจกดีไหมมันก็แตกดีนะเพื่อนนะ แตกดีอยู่ โอ้โห เอาดิ สุดๆไปเลย แตกก็แตกเรื่อยๆนะ ได้มา112 บาท แต่ scatter น่าจะเข้ายากนิดนึงนะเพื่อนนะ ไม่เห็น โอ้โห ขาดตัวหนึ่ง เข้าเหอะ โอ้โห เข้าเหอะ โอ้โห เค scatter ก็มาแค่ตัวเดียวเนาะ ก็งงอยู่เหมือนกัน มา สวย โอ้โห สวย ดอกนี้ยังไงอะ โอ้โห อ้าว คิวมาจัดไป ดอกนี้กระบองมา กระบองอีกรอบ สวย 159 นะ โอ้โห scatter มายากว่ะ ถ้าได้ scatter สักรอบนะ คงจะดีเนาะ อันนี้ไม่เห็นเลยนะพ่อนะ โอ้โห มา จะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนะพ่อนะ ก็ยังเงียบอยู่นะ scatter มายากมากนะพ่อนะ ไม่ไหววะ ยังไง โอ้โห เอมา สุดๆ มา มันก็แตกดีนะพ่อนะ อุ้ย scatter มันจะเข้าหรือเปล่าวะ รู้สึกเข้ายากมากนะ scatter อะ ทำไมคนอื่นเข้ามันง่ายจังวะ เอาดิ คิว มา ตอนนี้ล่า scatter อย่างเดียวนะวะนะ
看这儿
ก็เงียบอยู่อ่ะ scatter หายไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห เอาดิ โอ้โห 120 สุดสุด โอ้โห เอาดิ โอ้โห เอาดิ โอ้โห 155นะพ่อนะ พอไหมเพื่อน ก็โอเคนะเพื่อนนะ ก็ใครสนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ใครนะที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สมัครเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะเพื่อนนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย